สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะมาพูดถึง 6 ลัคนาราศีที่ถือว่าจะมีข่าวดีในด้านการเงินการทอง มีข่าวดีในด้านโชคลาภและก็มีโอกาสที่จะเฮงและปังในด้านการงานด้วย หลังจากที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เป็นเทพเจ้าแห่งการแข่งขันการต่อสู้ ดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของความขยัน การสู้ การลุย การมุ่งมั่นอุตสาหะ เป็นตัวแทนของชัยชนะ เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้แต่ละลัคนาราศีมีแรงมีพลังงานในการกระทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นดาวพระอังคารเมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก และในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึง 6 ลัคนาราศีที่ถือว่ามีข่าวดีทางด้านการเงินการทอง โชคลาภและก็การงานจากอิทธิพลการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2567 เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะของดวงชะตา ดาวพระอังคารโคจรเข้ามาสถิตในเรือนกัมมะในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวหลายดวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระราหู และดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระอังคารที่มาเจอกันกับดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อดวงชะตา เนื่องจากดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดังคำกลอนที่ว่า ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา และแม้ว่าดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์จะเจอกันแค่ในระยะเวลาสั้นๆ เพียงประมาณ 4 วัน นับตั้งแต่ 23 เมษายนไปจนถึง 27 เมษายน ซึ่งดาวพระศุกร์ก็จะทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมีนในช่วงวันที่ 27-28 เมษายนนะคะแต่ก็ถือว่าการเจอกันในระยะสั้นๆนี้ จะเป็นพลังงาน เป็นการกระตุ้น เป็นการเสริมสร้างสิ่งดีๆ ให้แก่ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมาก เพราะดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตา เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ คุณย่อมได้รับข่าวดีทางด้านการงาน ทางด้านการค้าการขาย และทางด้านเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาค่ะ ดาวพระอังคารที่โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์นี้ ดาวพระศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ถือว่าเป็นตำแหน่งแห่งความยิ่งใหญ่ เป็นตำแหน่งแห่งชัยชนะ ดังนั้นจะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีเสน่ห์ เมตตามหานิยม มีคนอยากร่วมงานกับคุณ มีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูตัวคุณมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระอังคารที่โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมิถุน งานใดกิจการใดเรื่องราวใดที่คุณหยิบจับทำอยู่ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อะไรที่เคยติดขัด อะไรที่เคยมีอุปสรรค มันก็จะหาทางออกทางแก้ได้ และจะมีความราบรื่น มีความไหลลื่น ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น ดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย เมื่อดาวเจ้าเรือนอริโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่งานเจอกับอุปสรรคและปัญหาค่ะ แต่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอดทนและใจเย็นๆ ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นบททดสอบตัวคุณ หากคุณผ่านพ้นในช่วงระยะเวลาเหล่านี้ไปได้ หลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจะมีความก้าวหน้าในด้านการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ถ้าหากคุณเป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชาการ ในระยะนี้จะมีคนยกย่องสรรเสริญตัวคุณ มีคนให้ความเคารพนับถือ และมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากคุณเป็นพนักงานเป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้าง ก็จะเป็นจังหวะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู อาจจะเจอปัญหา อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างบ้าง แต่สุดท้ายชาวลัคนาราศีมิถุนก็ถือว่าจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้ มีความพิเศษเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือมีการโคจรสลับเรือนกันกับดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัส ส่วนดาวพระพฤหัสในขณะนี้ก็โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีบ้านเรือนของดาวพระอังคาร การโคจรสลับเรือนตรงนี้ตามหลักโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมิถุน ในแง่มุมของการทำงาน ในแง่มุมของการเรียนการศึกษา และแง่มุมของการกระทำค่ะในจังหวะนี้คุณจะหยิบจับทำงานใดก็มักจะมีความสำเร็จและราบรื่น ใครที่ทำการค้าการขายจะมีความสะพัดด้านการเงินการทอง ใครที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทจะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญสำคัญ จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุน มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมาก การค้าการขายคึกคักแม้ว่าตัวคุณจะเหนื่อยมากขึ้น หรือต้องรับผิดชอบหน้าที่งานมากขึ้น แต่ผลตอบแทนมันก็ได้มาคุ้มค่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ และไม่พอเท่านั้นในระยะที่ดาวพระอังคารโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี้ตัวคุณจะมีความมุ่งมั่นมีความขยันขันแข็งตัวคุณจะสู้จะลุยไม่ย่อท้อมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมกิจการต่างๆอย่างมากเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีมิถุนหลายๆคนหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่บางคนได้งานใหม่บางคนได้จ็อบเสริมจ็อบพิเศษหรือบางคนได้ต่อยอดจากงานเดิมที่เคยทำมาบางคนก็ได้ต่อยอดจากงานเก่าที่เคยพับโปรเจกต์นั้นไว้ได้มาริเริ่มในช่วงนี้บางคนได้ศึกษาหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมซึ่งจังหวะหลายสิ่งหลายอย่างจะเอื้อประโยชน์อย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมิถุนโดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะและไม่พอเท่านั้นเรื่องของโชคลาภก็ยังโดดเด่นไม่แพ้เรื่องการงานเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรเจอกันกับดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุดการเงินการทองโชคลาภเงินก้อนโตจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างตัวคุณสมัยมองว่าจังหวะนี้ชาวมิถุนจะโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานและโดดเด่นทั้งเรื่องของการเงินเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูเป็นคู่ดาวแห่งการทะเลาะวิวาทดังนั้นชาวมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองระมัดระวังการพูดอะไรตรงๆการคอมเมนต์การสื่อสารที่แรงๆการทะเลาะวิวาทการเซ็นสัญญาต่างๆยิ่งทุกวันนี้มีคนเล่นโซเชียลเยอะมากขึ้นคุณก็ต้องระมัดระวังทั้งการโพสต์การคอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็ต้องดูให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดหรือคิดให้รอบคอบก่อนที่จะคอมเมนต์ใครนะคะ หากชาวลัคนาราศีมิถุนดูแลในเรื่องของการพูดการแสดงออกแล้วสมัยก็เชื่อว่าโชคลาภเงินทองการงานที่ดีจะส่งตรงมาอย่างตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะและไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดการเจรจานะคะมันยังหมายรวมถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้เนื่องจากดาวพระพุธเองก็มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งพุธและราหูก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูอาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรผิดพลาดหรือมีการถูกหลอกถูกลวงมีคนไม่หวังดีเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณดังนั้นหากคุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทใช้ชีวิตด้วยความมีสติสมัยก็เชื่อว่าอุปสรรคภัยอันตรายต่างๆไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกรายคุณได้ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน หากชาวมิถุนท่านใดได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆแก่ตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานจากดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้มาก่อเกิดมาเสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวคุณให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสำเร็จกันทุกคนกันทั่วหน้าและถ้าหากชาวมิถุนท่านใดมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการบริจาคทานเนี่ยแหละค่ะเหมาะมากๆสำหรับชาวมิถุนจะส่งผลให้คุณมีความเจริญเติบโตในชีวิตอย่างแน่นอน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ